ไซง่อนสุดยอดสายพันธุ์ดันโครงสร้างแกร่ง นอกจากไก่ชนไทยแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผู้เลี้ยงไก่ชนยังได้นำสายพันธุ์ไก่จากต่างประเทศเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งสายพันธุ์ไก่ชนในโลกนี้มีอยู่หลายสายพันธุ์และมีอยู่ในหลายประเทศ เช่น ไก่ชนไทย ไก่ชนพม่า ไก่ชนเวียดนาม ไก่ชนฝรั่งเศส ไก่ชนจีน ไก่ชนญี่ปุ่น ไก่ชนฟิลิปปินส์ ไก่ชนอินเดีย ไก่ชนบราซิล และไก่ชนเปรู ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะสายพันธุ์แตกต่างกันไป ซึ่งบางสายพันธุ์ตัวเล็กน้ำหนักน้อย บางตัวสายพันธุ์ตัวใหญ่ น้ำหนักตัวมาก สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดและการต่อสู้ของแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกัน มีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยต่างกันด้วย ไก่เวียดนามหรือเซียนไก่มักเรียกติดปากว่าไก่ไซง่อน ซึ่งนับเป็นไก่ชนที่มีความโดดเด่นอีกสายพันธุ์หนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ มีถิ่นกำเนิดแถบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง ได้แก่ประเทศลาว กัมพูชา และเวียดนาม ลักษณะสายพันธุ์ที่เด่นชัดที่สุดส่วนใหญ่อยู่ในประเทศเวียดนาม ประเทศอื่นที่เคยมีปัจจุบันเหลือน้อยลงมาก เพราะมีการผสมข้ามสายพันธุ์อื่นจนกลายพันธุ์ไปหมด ปัจจุบันไก่ชนสายพันธุ์เวียดนามหรือไก่ไซง่อนเป็นที่นิยมกันมากอย่างกว้างขวางในเมืองไทย เพราะมีโครงสร้างใหญ่ ทนต่อโรค เลี้ยงง่าย โตเร็ว มีความแข็งแรง มีความทรหดอดทน อึดของไก่ไซง่อนนั่นเอง ซึ่งลักษณะที่สามารถบ่งบอกได้ชัดเจนว่านี่คือไก่ไซง่อนคือบริเวณคอที่ไม่ค่อยมีขน นับเป็นไก่ชนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความเป็นเลิศด้านการต่อสู้ ผู้เลี้ยงของไทยส่วนใหญ่จึงนำมาเลี้ยงเพื่อออกชน รวมทั้งใช้เป็นพ่อพันธุ์เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ไก่ของตัวเองด้วย ในประเทศเวียดนามได้แบ่งไก่ไซง่อนสายพันธุ์แท้ออกเป็น2สายพันธุ์ได้แก่ไก่แข้ง คือมีลำตัวขนาดใหญ่ กล้ามเนื้อขาแข็งแรง กระดูกใหญ่ หนังหนา มีความอดทนสูง ชั้นเชิงดี ลูกตีหนักหน่วงและรุนแรง ตีซอกคอ ทุบหลัง ตีตัว มักจะใช้แข้งเป็นอาวุธในการตีเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะมีลักษณะพิเศษ มีขนน้อยบาง ขนจะหักออกง่าย หนังหนา กระดูกป้องคอใหญ่และถี่ ลำคอยาว ขอบตาลึก โคนปากแข็งแรง แข้งใหญ่ อุ้งเท้าหนา ปั้นขาใหญ่ เป็นไก่ที่กำลังดี ตีแรง มีความอดทนสูง แต่มักเป็นไก่ที่เคลื่อนไหวช้า และไก่เดือย เป็นไก่ที่มีขนาดเล็ก ขนปกคลุมทั่วทั้งตัว สีขนเป็นเงางาม มีความไว มีความปราดเปรียวสูง ชั้นเชิงดีเยี่ยม และสาดแข้งเปล่าที่แม่นยำ จะใช้เดือยเป็นอาวุธ จะตีแผลบนเป็นส่วนใหญ่ เช่น ตีบ้องหู ตีวงแดง ตีหน้าคอ หน้าขา ลักษณะเดือยแหลมยาว แววตาดุดันเฉียบแหลม ลักษณะไก่ไซง่อนตัวเก่ง มีแววเก่งกาจ และน่าจะมีอนาคตไกล เซียนไก่จะมองออก แม้ว่าไก่ตัวนั้นจะอยู่ในฝูงไก่ ซึ่งลักษณะที่โดดเด่นของมัน มีผู้รู้ได้บอกเทคนิคและวิธีสังเกต โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มีแววตาดุดัน ขอบคิ้วหนาชัดเจน มองดูแล้วน่าเกรงขาม เวลาขันเสียงจะกังวาน และมักจะตีปีกขันบ่อยๆ ไม่ชอบอยู่ในฝูงรวมกับตัวอื่น แยกออกหากินเพียงลำพัง หากมีสิ่งผิดปกติที่ทำให้ตกใจ เมื่อหายตกใจแล้ว ไก่ตัวนั้นจะเดินกำนิ้ว ยกขาขึ้นสูง พอใกล้พื้นดินนิ้วก็จะกางออก บ่งบอกได้ว่าเป็นไก่ที่มีความฉลาด